ในขณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราเองก็ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมไปถึงทางเทศบาลต่างๆนะครับก็ได้มีการร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อที่จะรณรงค์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อที่จะยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับและก็ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาคือเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่หนึ่งพยหรือว่าหนึ่งพฤศจิกายนไปจนถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับในเทศบาลนครยะลาของเราได้ร่วมกับสามเทศบาลในบริเวณรอบนอกนะครับได้แก่เทศบาลบูดีเทศบาลสเตงนอกและก็เทศบาลท่าสาบนะครับได้มีการวางมาตรการให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการที่จะลดความเคลื่อนไหวโดยพี่น้องประชาชนจากบริเวณรอบนอกเนี่ยนะครับที่จะเดินทางเข้ามาในในเทศบาลนครยะลาของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนก็จะไม่อนุญาตให้เข้ามานะครับ
ใช่
ทั้งนี้นะครับก็โครงการดังกล่าวนี้นะครับก็ได้มีการเสร็จสิ้นเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาและล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครยะลาร่วมกับสี่เทศบาลในบริเวณดังกล่าวนี้นะครับนำโดย นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีเทศบาลนครยะลานะครับก็ได้ชี้แจงสรุปมาตรการลดการเคลื่อนย้ายที่ไม่จำเป็นของประชาชนเนื่อในวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงทางเทศบาลนายกเทศมนตรีนะครับก็ได้ชี้แจงถึงการตรวจซากเชื้อโควิด สิบเก้า ในน้ำโสโครกและก็ได้มีการเตรียมจัดงานฟื้นฟูเมืองหลังโควิด สิบเก้า ซึ่งก็คือจะมีการจัดฉลองปีใหม่ ขณะเดียวกันนะครับทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครยะลาก็ได้เปิดเผยถึงมาตรการการลดการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นของประชากรการเพิ่มจุดคัดกรอง สิบแปด จุดรอยต่อระหว่างเทศบาลนครยะลากับพื้นที่รอบนอกอีกประมาณ สี่สิบ จุดนะครับและก็มีการเพิ่มจุดฉีดวัคซีนที่ด่านตรวจและก็ด่านที่และก็มีการตรวจ เอ ที เค เชิงรุกซึ่งเริ่มเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาประชาชนหลายท่านประชาชนหลายท่านนะครับก็อาจจะได้รับความไม่สะดวกและแต่ก็ผลลัพธ์ที่ได้ตลอดระยะเวลา สามสิบ วันดังกล่าวนั้นจะเห็นว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้เห็นถึงประสิทธิภาพของมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลานั้นนอกจากนี้นะครับทางเทศบาลจังหวัดเทศบาลนครยะลาของเราก็ได้ก็ไม่ละเลยถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในขณะเดียวกันนะครับทางเทศบาลก็ได้มีการนำเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าการตรวจซากโควิดในน้ำเสียสุ่มเก็บตัวอย่างน้ำเสียในเขตเทศบาลนครยะลาและก็เขตเทศบาลเมืองสเตงนอกบางส่วนทั้งหมดนะครับสามสิบหกจุดเพื่อดูว่าพื้นที่ไหนจะต้องเฝ้าระวังสูงสุดโดยคาดว่าหลังจากนี้นะครับก็จะได้เตรียมฉลองเทศกาลปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมีความสุขนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นก็มาจากทุกภาคส่วนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือหลังจากนี้นะครับการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนก็จะยิ่งดีขึ้นต่อไปครับ